ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะโอเคนะวันนี้เราอยู่ในแบบ Arena:Tower Defense นะก็เกือบพูดถูกแล้วนะวันนี้โอเคนะก็วันนี้นะเราก็จะมาอธิบายเขาเรียกว่ามาสรุปอัปเดตกันนะของ Arena:Tower Defense นะเป็นอัปเดตใหม่ล่าสุดนะก็ ออกมาเมื่อวานนะประมาณ6โมงกว่าๆนะฮะก็โอเคนะเดี๋ยวเราก็จะมาเขาเรียกว่า เริ่มเล่าทีละอย่างกันเลยนะฮะก็อย่างแรกของอัปเดตนี้นะก็คือก็ได้เพิ่มด่านใหม่มา2ด่านนะนั่นก็คือเขาเรียกว่า ด่านระดับง่ายกับปานกลางนะฮะก็คือด่านRose Land นะฮะเป็นด่านระดับ ง่ายนะฮะและต่อไปก็ Medium นะฮะเป็นด่าน Skyland นะฮะเป็นระดับปานกลางนะครับโอเคนั่นก็เป็นประมาณนี้สำหรับเขาเรียกว่า map ใหม่ที่อัปเดตออกมานะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็เขาเรียกว่าถ้าเกิดมีเวลาก็ ให้เข้าไปดูในเกมกันได้นะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับ map ใหม่นะฮะแล้วอย่างที่2นะฮะก็คือเพิ่ม skin มาใหม่นะคือskin Catmate Reaper นะคือเป็นแบบว่า skin ของ Reaper นะนี่ฮะ Catmate Reaper ตรงนี้นะราคาทั้งหมด 10,000 ทองเลยนะก็ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แพงนะก็ นี่ฮะก็ซื้อมาเลยนะผมยังไม่ได้ซื้อเลยนะแล้วก็ เอามาใส่กับตัว Reaper ได้นะซึ่งตัว Reaper ต้องไปผ่าน Grandmaster ระดับปานกลางขึ้นไปนะด่านปานกลางขึ้นไปจะได้มานะก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับ Reaper นะฮะ โอเคนะก็ต่อไปนะฮะก็คือ เพิ่มรูปโปรไฟล์ใหม่มานะฮะก็คือแบบว่าเป็นแบบ โปรไฟล์ข้างหลังเนี่ยนะก็เพิ่มอันนี้มานะฮะ Listing Reaper นะแล้วก็ โปรไฟล์ใหม่นะก็คือ Heaven and Ruby นะก็เป็นประมาณนี้นะก็ถ้าเกิดซื้อแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะ เนี่ยก็คือมี2อันนี้นะก็เป็นอันอัปเดตใหม่นะโอเคนะก็ต่อไปนะก็คือ เพิ่ม badge ใหม่นะคือเป็นแบตเขาเรียกว่าเขียนสั้นๆเลยนะคือเป็นแบบ A นะฮะ แบชอะนะก็มันเป็นของเขาเรียกว่ามีมของกุละนะฮะก็คือมันเขาเรียกว่าเป็นแบชที่ ถ้าเกิดพูดเลยนะผมพูดวิธีได้เลยนะก็คือวิธีได้แบชนี้นะคือคุณต้อง ผ่านด่านที่เขาเรียกว่าชื่อขึ้นต้นด้วยตัว A นะฮะก็คือแบบว่า ด่านที่ เขาเรียกว่าเป็นด่านที่ขึ้นชื่อด้วยตัว A แบบนี้นะฮะ Alpha Road อะไรเงี้ยแล้วจากนั้นก็ให้เล่นโหมด Apocalypse ซึ่งเป็นโหมดที่ขึ้นต้นด้วยตัว A เหมือนกันนะแล้วจากนั้นก็เล่นคนเดียวนะฮะเป็น Alone นะคือตัว A เหมือนกันนะแล้วจากนั้นก็ให้ใช้ตัวที่ เป็นเขาเรียกว่าตัวขึ้นต้นด้วย A เท่านั้นนะคือเป็น2ตัวมันมี2ตัวในเกมนี้ที่ชื่อขึ้นต้นด้วย A นะคือแบบว่าตัวระเบิดนะกับเอเลี่ยนนะฮะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีทำแล้วกันนะฮะก็ พูดนี้ไปก่อนนะคือแบบว่าพูดวิธีได้ไปก่อนเดี๋ยวให้ไปทำกันเองก่อนนะก็เดี๋ยวผมค่อยทำสอนทีหลังนะโอเคแล้วก็ แล้วต่อไปนะคือเปลี่ยนโครงสร้างของ wave 10แล้วก็ wave 19นะคือแบบว่าไม่ใช่ Grandmaster นะเป็นแบบโหมดปกตินะฮะก็ wave 10 wave 19นะจะเปลี่ยนพวกเขาเรียกว่าระดับลำดับการออกของมอนนิดหน่อยนะก็เป็นประมาณนั้นนะฮะ ต่อไปนะก็บอส wave 100ของ Grandmaster นะจะเสก Huge Void นะแทนBeefy Void นะก็คือจะเสกไอ้ตัวใหญ่มามั้งนะไอ้ที่เป็นเลือด20,000นะที่มันเป็นบอส wave 60นะก็ wave 60ของโหมดปกตินะก็เอามาแทนบอส wave 40ใส่เกาะนะฮะโอเคประมาณนั้นนะน่าจะใช่มั้ง โอเคนะก็ต่อไปนะคือเงินตอนจบของ wave Endless นะคือแบบว่าโหมดที่เรียกว่า Infinity นะตอนจบของ ตอนจบ wave นะจะตันอยู่ที่ 7,500 นะไม่ได้ขึ้นไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดแล้วนะตันอยู่ที่ 7,500 เท่านั้นนะจากนั้นก็ การผ่านโหมด Grandmaster นะฮะเขาเรียกว่าการผ่าน Grandmaster ในด่านที่เราผ่านไปแล้วนะ ถ้าเกิดไปผ่านซ้ำอีกเนี่ยเราจะได้EXP น้อยลงนะจาก 3,000 เหลือ 2,000 นะประมาณนั้นนะฮะแล้วต่อมานะฮะก็คือ ถ้าเกิดเราแพ้ Grandmaster นะเราจะได้ EXP น้อยลงนะถ้าต้องผ่านเท่านั้นถึงจะได้ EXP เต็มจำนวนนะก็คือปกติถ้าเกิดแพ้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะได้เยอะนะฮะแต่ว่าอันนี้มันก็ได้น้อยลงนะก็เป็นประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ต่อไปนะ Reaper เวล5นะ Reaper ร่าง 900,000 นะคือเขาเรียกว่าตัวนี้นะเป็น Reaper นะร่างที่ใช้เงิน 900,000 นะก็จะดูดเลือดเพิ่มมาได้นะคือดูดเลือดจาก150,000มาจาก 75,000 มาเป็น 150,000 นะก็คงไม่แน่ใจนะแต่ว่าถ้าเกิดสรุปง่ายๆก็คงจะเป็นแบบว่าเราจะใช้ตัวสังเวยน้อยลงเพื่อ damage ที่เยอะขึ้นได้นะคือหมายความว่าเราจะใช้ ตัวที่ต้องไปสังเวยมันเนี่ยน้อยลงแต่ว่า damage ก็จะเท่าเดิมนะก็จะทำให้ใช้ตัวน้อยลงก็ถือว่าเป็นการ buff นะฮะโอเคนะก็ต่อไปนะฮะ Artillerist นะก็คือ noob ยิงระเบิดตัวนี้นะฮะเลเวล4ของเขาสามารถมองตัวล่องหนได้แล้วนะก็ปกติตอนแรกมันจะมองไม่เห็นสักเลเวลเลยนะแต่ตอนนี้เลเวล4สามารถมองได้แล้วนะฮะและจากนั้นนะฮะโดรนของ Technician นะคือแบบว่า ไอตัวนี้นะตอนเสกโดรนนะโดรนของเขานะจะเขาเรียกว่าถ้าเกิดเราตั้งเป้าหมาย Technician ให้ยิงตัวไหนก่อนเนี่ยมันก็จะยิงตามตัว Technician เลยนะมันจะไม่แบบว่าแยกทีละตัวนะเพราะปกติมันจะแยกกันนะฮะก็เป็นประมาณนั้นนะฮะก็คือมันจะแยกคำสั่งกันนะโอเคนะก็ส่วนต่อไปนะคือเอเลี่ยนนะฮะอัปเดตของเอเลี่ยนนะก็คือตัวนี้นะเอเลี่ยนนะก็เลเวล4นะลดราคานะจาก 3,150 เหลือ 2,600 นะเลเวล5ลดราคาจาก 6,500 205 205นะจากนั้นลดเหลือ 4,065 นะโอเคเมานะโอเคแล้วก็ต่อไปนะเลเวล6ของเอเลี่ยนนะลดจาก 64,000 เหลือ 38,000 นะก็เป็นประมาณนั้นนะฮะส่วนต่อไปนะคือเขาเรียกว่าการอัพตัวละครในเกมนะแล้วก็หน่วยเงินต่างๆของเกมมันจะมีเครื่องหมายจุลภาคแล้วนะก็คือแบบว่าเนี่ยก็สังเกตตรง EXP กับทองของผมนะมันจะมีเขาเรียกว่าตรง116เนี่ยไอตอน116,000เนี่ยมันจะมีเครื่องหมายแยกแบ่งมาเป็นจุลภาคนะแล้วก็ต่อด้วย294ไม่ใช่แบบว่าติดกันเหมือนเดิมแล้วนะก็จะทำให้ดูเลขง่ายขึ้นนะฮะและจากนั้นนะอัปเดตอีกต่อไปนะคือถ้าเกิดใครออกจากเกมนะในตอนที่เรากำลังเล่นกันอยู่เนี่ยแล้วมีใครออกเนี่ย คนนั้นนะฮะ จะเขาเรียกว่ามันจะสุ่มนะฮะสุ่มคนต่อไปในเซิร์ฟสักคนหนึ่งนะสักคนหนึ่งจะได้เป็นเจ้าของตัวที่เขาวางทิ้งไว้ก่อนที่เขาจะออกนะฮะก็จะสามารถทำกับตัวนั้นทำอะไรกับตัวนั้นก็ได้หมดเลยนะคือแบบว่าถ้าเกิดใครออกไปเนี่ยมันจะมีคนหนึ่งที่สามารถควบคุมเขาเรียกว่าตัวละครของเขาของคนที่มันออกไปได้นะแล้วก็สามารถขายหรือว่าทำอะไรเลยก็ได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดตัวนั้นมันมี Mystery Perk อยู่นะคือมี perk ตรงนี้อยู่นะฮะ perk นั้นจะไม่หายนะฮะถ้าเกิดแม้ว่ามันจะเปลี่ยนเจ้าของไปแล้วนะก็ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็โดรนของ Technician นะฮะก็โดรนของ Technician โดนปรับใหม่นะคือโดรนของ Technician จะไม่นับเป็นตัวหนึ่งแล้วนะหมายถึงว่า ถ้าเกิดโดรน Technician มันโผล่มาเนี่ยปกติมันจะนับเป็นตัวหนึ่งนะคือแบบว่าโดรน5ตัวก็นับ5ตัวรวมกับ Technician กลายเป็น6ตัวนะ นั่นหมายความว่า Technician 1ตัวมีค่าเท่ากับ6ตัวนะแต่ว่า ตอนนี้เขาก็รวมเป็นตัวเดียวกันแล้วนะคือแบบว่า Technician รวมกับโดรนอีก5ตัวก็ถือว่าเป็นตัวเดียวนะไม่ใช่รวมกันเป็น6นะก็เป็นประมาณนั้นนะฮะ และต่อไปนะก็แก้ไขเอฟเฟกต์นะฮะแก้ไขเอฟเฟกต์ของไอตัว Pyro กับReaper นะกับ Reaper ตรงนี้นะฮะ ก็เลเวลสูงๆของเขานะมันจะมีวงแหวนบินอยู่รอบๆเขานะแล้วมันอาจจะ bug นะมันมี bug นะก็คือแบบว่าถ้าเกิดมันไปชนกับวัตถุอื่นไปชนด้วยกันเองเนี่ยมัน จะ bug นะก็เขาก็แก้ให้มันไม่ bug แล้วนะฮะต่อไปนะที่คนสร้างมีแผนที่จะปล่อยอัปเดตออกมาในอนาคตนะคือแบบว่าอัปเกรดเขาเรียกว่าที่ปลดล็อกได้เมื่อ อัปเกรดหลักไม่พอผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คืออะไรนะแต่ว่าอย่างที่สองนะคือทำ wave ใหม่เกือบทั้งหมดนะคือแก้ wave ใหม่ในโหมดปกติที่มันไม่ใช่ Grandmaster ทั้งหมดนะเพื่อทำให้มันมีความท้าทายแล้วก็มีความสมดุลเลยมากขึ้นนะก็ เพราะว่าปกติทุกอย่างมันก็ออกมาเหมือนกันหมดเลยนะมอนนะมันก็จะเขาเรียกว่าซ้ำๆนะเขาเลยอาจจะแก้ในอนาคตนะและจากนั้นก็ จะปรับสมดุลของตัวละครส่วนใหญ่นะให้แบบว่ามีความ make sense มากขึ้นนะไม่ใช่ว่าตัวนั้นก็กากไปเลยตัวนี้ก็เก่งจัดๆเลยนะก็เขาเรียกว่าจะปรับให้มันเท่าๆกันขึ้นนะฮะ แล้วก็ต่อไปนะก็ จะเขาเรียกว่าปรับเขาเรียกว่าจะทำอีเวนต์ประจำฤดูนะคือเป็นอีเวนต์ตีบอสนะประจำฤดูกาลนะฮะก็ จะสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะแล้วก็ไม่ได้ยากกว่า Grandmaster นะฮะคือง่ายกว่า Grandmaster แต่ก็ยังเขาเรียกว่ายังต้อง แบบว่าเก่งอยู่นะโอเคแล้วก็ต่อไปนะคือแบบว่าจะแก้ระบบบางอย่างเนี่ยเพื่อเพิ่มความ ping นะก็เพื่อแก้ความ ping นะไม่ใช่เพิ่มนะก็ทำให้มันกระตุกน้อยลงนะประมาณนั้นนะแล้วจากนั้นก็สุดท้ายเขาก็บอกไว้นะว่าอาจจะมีเขาเรียกว่าช่องใส่ตัวช่องที่7นะก็คือแบบว่า สามารถใส่ตัวข้างล่างเนี่ยได้7ตัวนะก็ไม่แน่ใจนะมันอาจจะโผล่มาในอนาคตหรือเปล่านะเขาก็วางแผนนี้ไว้ในอนาคตแต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนได้หรือว่ามันอาจจะไม่มาเลยก็ได้นะโอเคแล้วก็เป็นมานี้นะเดี๋ยวเราก็จะ ให้เข้าไปดูเขาเรียกว่า ด่านใหม่ของเกมแมปนี้กันนะว่ามีไอ้ด่านอะไรกันบ้างนะฮะโอเคนะด่านแรกนะก็คือเป็นด่านนี้นะก็คือเป็นแบบว่าสกไม่ใช่สกายแลนด์ดิ โรสแลนด์นะโรสแลนด์ก็คือเป็นแบบนี้นะก็คือมันจะเป็นอย่างนี้นะก็ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะสำหรับด่านนี้นะฮะ ก็มัน จะมีแบบว่าแสงเงาอะไรดีๆหน่อยนะแล้วจากนั้นก็เรียกว่ามีเขาเรียกว่าซอมบี้เดินมาแบบนี้นะแล้วเราก็สามารถวางตัวแถวๆนี้ได้นะผมลืมมาตัวมานะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะแล้วก็จะแบบมีภูเขานู่นนี่นั่นอยู่นะซึ่ง คนที่ไปเจอความลับของเกมนี้ด้วยนะมันอยู่บนแถวๆภูเขานะก็สามารถไปดูกันได้นะช่างมันนะโอเคนะก็ เดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปกันเลยนะโอเคนะส่วนนี้ก็คือด่านที่2นะค่อนข้างจะเป็นด่านที่เขาเรียกว่าแหลกมากเลยนะเดี๋ยวผมปิดไปก่อนปิดกราฟิกก่อนนะให้มันไม่มีแสงเงานะมันจะได้แหลกน้อยลงนิดนึงนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะ map Skyland นะฮะก็เขาเรียกว่าจะสามารถวางตัวแบบบนเกาะได้นะแล้วซอมบี้มันก็จะเดินมาตามทางแบบนี้นะก็มีหลายๆเกาะให้สามารถวางตัวป้องกันได้นะเนี่ยก็วางแบบนี้ได้นะก็ตรงนู้นก็วางได้นะเป็นประมาณนี้นะก็ดักแต่ละมุมนะโอเคนะก็ เป็นประมาณนี้สำหรับด่านสกายแลนด์นะก็อยู่บนท้องฟ้าแบบนี้เลยนะฮะโอเคนะก็เดี๋ยวเราก็กลับไปสู่ล็อบบี้กันเลยนะฮะ โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะสำหรับคลิปสรุปอัปเดตของเรานะอาจจะเร็วไปหน่อยนะแต่ว่าเขาเรียกว่าอาจจะพูดเร็วไปหน่อยแต่ว่าก็ค่อนข้างจะได้ใจความสมควรนะโอเคก็เป็นประมาณนี้สำหรับ อัปเดตใหม่ของเขาเรียกว่าแมป Arena:Tower Defense นะก็เนี่ยหลักๆนะฮะที่พูดง่ายๆเลยนะก็คือแบชใหม่นะฮะ แล้วก็ skin ใหม่นะฮะเป็น skin ของ Reaper นะฮะ เป็น skin แบบนี้นะแล้วจากนั้นก็เขาเรียกว่าด่านใหม่นะฮะมีด่านใหม่2ด่านแล้วก็มีเขาเรียกว่าเครื่องหมายจุลภาคมานะฮะ ก็คือเป็นประมาณนี้สำหรับ อัปเดตใหม่หลักๆของแบบนี้นะโอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะขึ้นมากดไลค์ subscribe และคอมเมนต์นะเพื่อจะแนะนำทำคลิปต่อไปด้วยนะโอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ